จุดตั้งต้นทางความคิดในการทำงานชุดนี้ คือผมใช้เท็กซ์ ของเรื่องสี่แผ่นดินในบริบทของนวนิยายต้นฉบับ กับเท็กซ์ ของสี่แผ่นดิน ในบริบทของละครเวที ซึ่งมันต่างกันตรงที่อย่างหลังมันมี image บางอย่างที่ผ่านการตีความแบบ musical มาแล้ว ผมคิดว่ารูปแบบของละครเวทีมันมีวัตถุประสงค์เฉพาะของมัน รวมถึงกลุ่มเป้าหมายด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ชนชั้นล่างทั่วๆไป ผมสนใจการถ่ายโยงเนื้อหาเรื่องราวจากเท็กซ์เหล่านั้นโดย ใช้การหยิบยืมความหมายบางอย่างจากตัวบทซึ่งต่างบริบทกัน นำมาเรียบเรียง โดยการใช้ Image ของสี่แผ่นดินเวอร์ชั่นละครเวที เพื่อประกอบสร้างความหมายผ่านการอ้างอิง ในแบบสัมพันธบท รวมไปถึงการสื่อสารเรื่องราวเนื้อหาบางอย่างจากความหมายแฝงของสัญญาต่างๆในภาพ ผมคิดว่าการสร้างสี่แผ่นดินในหลายๆครั้งเนี่ยจะมี บริบทที่สัมพันธ์กับเหตุการณ์ทางสังคมและการเมืองในช่วงเวลานั้นๆอย่างมีนัยสำคัญเสมอ สี่แผ่นดินจึงเป็นผลงานที่น่าจะถูกสร้างเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ที่อาจจะมากกว่าเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แล้วก็มากกว่า เป็นการบันทึกความทรงจำของผู้แต่งที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อน Obedience เป็นชื่อของงานชิ้นแรก มันเป็นภาพของฉากตอนหนึ่งในละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ซึ่งเป็นตอนที่แม่พลอยในวัยเด็กตัวเอกในเรื่องได้เผลอเหยียบธรณีประตู ทางเข้าวังหลวง ซึ่งมีโขลน ทำหน้าที่เฝ้าประตูแล้วก็คอยสั่งลงโทษคนทำผิดด้วยการให้กราบธรณีประตู นะครับผมเข้าใจว่าผู้แต่งคงต้องการบรรยายอารมณ์ขัน หรืออารมณ์การหยอกล้อระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ แต่บทบรรยายในหนังสือมันไม่ได้ให้ความกระจ่าง กับพลอย อย่างสมเหตุสมผลว่าเหตุใด จึงไม่ควรเหยียบธรณีประตูหรือธรณีประตูมีความหมายหรือความสำคัญอย่างไร และทำไมต้องลงโทษด้วยการกราบ มันจบตรงที่ทำให้เห็นว่าการทำให้กลัวหรืออับอายเป็นคำสั่งสอนที่ผู้เด็กผู้เป็นเด็ก ควรจะยอมรับและก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จริงๆแล้วมันอาจจะมองเป็นเพียงเรื่องของความบันเทิงหรืออรรถรส ที่ได้จากวรรณกรรมเท่านั้นก็ได้ แต่เราเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามรดกตกทอดจากกรอบคิดแบบนี้คือ การกำหนดตำแหน่งแห่งที่ของผู้ใหญ่กับเด็ก ที่สอดคล้องกับ ค่านิยมที่ว่าคนไทยที่ดีต้องเคารพแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่คำสั่งของผู้ใหญ่ถือเป็นเด็ดขาด มันมองได้ว่าสังคมไทยมันมีลำดับชั้นและก็ ไม่ควรตีตนเสมอผู้ที่มีฐานะสูงกว่า รวมไปถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากเนื้อหา ที่กล่าวถึงความเชื่อต่างๆซึ่งยังคงถูกยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในสังคมปัจจุบัน งานชิ้นที่สองผมตั้งชื่อว่า Transition เป็นภาพของฉากตอนหนึ่งที่ผมเข้าใจเอาเองว่าผู้กำกับละครเวทีจงใจเพิ่มเติมขึ้นมา เนื่องจากไม่มีการกล่าวถึงในสี่แผ่นดินฉบับหนังสือฉากดังกล่าวนำเสนอรอยต่อของแผ่นดิน ที่สี่ในรัชสมัย ในหลวงรัชกาลที่แปด กับแผ่นดินที่ห้าก็คือการขึ้นครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในละครมีการใช้ฉากร่วมกัน ต่างกันตรงที่ตัวละครหลักที่ตายจากไปก็คือแม่พลอยซึ่งเป็นผู้ที่ยึดมั่นศรัทธาต่อสถาบันด้วยชีวิต แล้วก็ถูกแทนที่ ด้วยตัวละครใหม่ก็คือ ลูกชายชื่อตาอั้นบุตรชายผู้เคยเป็น ผู้เคยเข้าร่วมกับฝ่ายเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งในบทละครพยายามนำเสนอว่าตาอั้นเนี่ยมีแนวคิด ที่เปลี่ยนไป ก็คือการกลับมาให้ความศรัทธาเชื่อมั่นในระบอบเก่า และอีกส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญของฉากนี้ก็คือ พระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ที่ถูกปลดลงแล้วก็แทนที่เพื่อสื่อสารเนื้อหาของการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยครับ ผมคิดว่าฉากนี้ได้พยายามสื่อสารถึงความรักความศรัทธาของราษฎรที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการมีอยู่การเป็นที่พึ่งหรือ ยึดเหนี่ยวทางใจของผู้คนซึ่งเป็นผล จากเรื่องเล่าต่างๆจากอดีตที่ถูกสั่งสม ต่อๆกันมาจนกลายเป็นจนทำให้เรื่องเล่าเหล่านั้นกลายเป็นความจริงในสำนึกของคนไทยในวงกว้าง แต่ในทางตรงกันข้ามสี่แผ่นดินได้ทำหน้าที่ ผลิตเรื่องเล่าด้านลบต่อการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้านะครับการปฏิวัติสยามสองสี่เจ็ดห้าให้ดูเหมือนว่าการก่อการในครั้งนั้นเนี่ย สร้างผลเสียมากกว่าผลดี Transition จึงเป็นภาพแทนของรอยต่อทางประวัติศาสตร์ไทย เป็นสัญญาของการเปลี่ยนผ่านของกระแสความคิด หรืออาจหมายถึงการเปลี่ยนผ่านที่เปิดโอกาสให้พระสงฆ์นิกรราษฎรประชาชนหรือจะเรียกอย่างไรก็ตามแต่ ได้มีโอกาสเรียนรู้ทำความเข้าใจและก็ตระหนักในบทเรียนทางประ, ประวัติศาสตร์ไทยในมิติอื่นๆที่นอกเหนือไปจากประวัติศาสตร์กระแสหลัก เพื่อสร้างการเปลี่ยนผ่านจากเก่าไปสู่ใหม่ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงตามเงื่อนไขของเวลาและความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับบริบทของโลกในปัจจุบัน ถึงแม้มันจะเป็นเพียงการเปลี่ยนเพื่อการทดลองประชาธิปไตยอย่างเช่นความพยายามในอดีตที่ผ่านมา ที่ดูเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้นได้จริงๆ งานชิ้นที่สามนะครับ ชื่อว่า Golden Sky เป็นภาพของฉากตอนหนึ่งในคลิปวิดีโอจากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะครับที่พยายามบรรยายภาพบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าจากสถานการณ์การเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันของ ในหลวงรัชกาลที่แปด ผู้เขียน นวนิยายเนี่ยได้จงใจเขียนเรื่องราวให้ แม่พลอย ตัวเอกของเรื่องนะครับมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจ แล้วก็ได้เสียชีวิตภายหลังการทราบข่าวการสวรรคตในครั้งนั้น เป็นการสื่อความหมายอย่างตรงไปตรงมาว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เป็น ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างลึกซึ้ง นะครับ การออกแบบฉากละครตอนดังกล่าว ใช้แสง สาดส่องจากด้านบนนะครับของภาพ มันเป็นสัญญาสำคัญที่สื่อความหมายถึงสิ่งที่อยู่สูงส่ง สิ่งที่อยู่เหนือไปจากชีวิตของคนธรรมดาสามัญ การออกแบบท่าทางของนักแสดงให้ แสดงภาษากายแทนบทพูด การคุกเข่าการประนมมือเหนือหัวการยกแขน ท่าทีอ้อนวอนอย่างโศกเศร้าอาลัยอาวรณ์ ประกอบกับ ในละครเนี่ย ขับขับเน้นอารมณ์ด้วยบทเพลงที่แสดงถึงความรักและก็ ศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในแง่การสื่อความหมาย และก็อารมณ์ของเนื้อเรื่องตอนดังกล่าวผมคิดว่าละครเวทีสามารถนำเสนอได้อย่างหมดจดทำให้ผู้ชมเนี่ยคล้อยตามและเข้าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้นะครับอีกทั้งยังสามารถเชื่อมโยงความรู้สึกผ่านประสบการณ์ส่วนตัวของ ตัวเองนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่ ร่วมยุคร่วมสมัยในปัจจุบัน เช่นการแสดง ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ครั้งล่าสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการถวายความอาลัยต่อการ เสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้ารวมไปถึงการจากประสบการณ์ อันยาวนานที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ ชีวิตของราษฎรนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นภาพสะท้อนของ วาทกรรมที่ว่า พระมหากษัตริย์คือเจ้าของชีวิตและต้องให้ความเคารพเทิดทูน ผลงานจิตรกรรมชิ้นนี้เป็นภาพตัวแทนของพื้นที่ความสัมพันธ์ระหว่าง คนธรรมดากับพระมหากษัตริย์ ที่มีในบ่งบอกถึงช่องว่างระหว่างกัน แต่พลังของภาพในงานจิตรกรรมมันได้เปิดโอกาสให้ผู้ชมซึ่งเป็นคนธรรมดาสามัญ ได้เลือกตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองเป็นการมอบคืนอำนาจในการตีความ ตามความรู้สึกนึกคิดและประสบการณ์ของแต่ละบุคคลได้ครับ ผมใช้ painting ซึ่งมักจะถูกตั้งคำถามเรื่องความเก่าหรือความล้าสมัย รวมถึงรูปแบบเหมือนจริงที่มีความคลุมเครือในบทบาทของมัน เพราะบางครั้งมันถูกมองเพียงในแง่ของการคัดลอกหรือเลียนแบบอะไรบางอย่าง และเมื่อมันล้าสมัยมันจึงถูกมองว่าไม่ร่วมสมัยไปด้วย ผมสนใจ painting แบบเหมือนจริงในแง่ที่มันมีความ คลุมเครือ ภาพเหมือนจริงมันอาจจะเป็นมายาคติบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อโดยไม่มีการตั้งคำถามใดๆ ผมเลยใช้มันเป็นตัว ตั้งคำถามต่อเรื่องเล่าบางอย่างที่สี่แผ่นดินสร้างขึ้นมาอย่างยาวนาน ซึ่งปัจจุบันมันถูกท้าทายด้วยกระแสความคิดใหม่ๆ Painting ของผมมันจึงเป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสผู้ชมสามารถร่วมกัน ตีความนิยามความหมายหรือสร้างเนื้อหา สาระของเรื่องเล่า ใหม่ๆด้วยตนเองได้อย่างอิสระ